สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกสถานการณ์ล่าสุดระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านกันหน่อยนะครับแม้จะมีข่าวเรื่องหยุดยิงออกมาแล้ว แต่ดูเหมือนว่าความตึงเครียดมันก็ยังสูงอยู่เลย
ใช่ค่ะ ยังดูคลุมเครือมาก
ครับ เราก็เลยรวบรวมข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งเลย ทั้งข่าวล่าสุดบทวิเคราะห์ต่างๆความเคลื่อนไหวทางการทูตเบื้องหลัง หรือแม้แต่ผลกระทบในประเทศอื่น ๆ ด้วย
อืมอืม
เป้าหมายก็คืออยากจะลองมา กลั่นกรองข้อมูลที่มันซับซ้อนพวกนี้ให้เห็นภาพรวมชัดขึ้น แล้วก็เข้าใจประเด็นสำคัญสำคัญของเรื่องนี้กันครับ
ดีเลยค่ะ เพราะข้อมูลเยอะมากจริง
เรื่องแรกที่ผมว่าน่าสนใจมากก็คือเรื่องที่ต่างฝ่ายต่างประกาศชัยชนะนะครับ ฝั่งอิหร่านผู้นำสูงสุดคาเมเนอีก็บอกว่าชนะอิสราเอล ชนะสหรัฐ การโจมตีโรงงานนิวเคลียร์แทบไม่เสียหายเลย
ค่ะ แต่ฝั่งอิสราเอลก็บอกว่านี่คือชัยชนะครั้งประวัติศาสตร์เหมือนกัน
ใช่ครับ การที่ออกมาพูดสวนทางกันแบบนี้ มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ
มันก็สะท้อนสงครามข้อมูลข่าวสารล่ะค่ะ ที่แบบว่าเข้มข้นไม่แพ้ในสนามรบเลยนะ
อืม
แต่ละฝ่ายก็อยากสร้างความชอบธรรม สร้างขวัญกำลังใจให้คนในประเทศตัวเอง แล้วก็ส่งสัญญาณให้โลกเห็นว่าตัวเองแข็งแกร่ง
อืมอืม
แต่ในขณะเดียวกันนะที่น่าสนใจคือถึงแม้จะพูดจาแข็งกร้าวออกสื่อเนี่ย เบื้องหลังมันก็มีความพยายามทางการทูตอยู่
อืม
มีรายงานว่าสหรัฐเนี่ยผ่านกาตาร์เป็นตัวกลางนะกำลังคุยเรื่องข้อเสนอจูงใจหลายอย่างเลย
อ๋อ มีอะไรบ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ก็อย่างเช่นเงินทุนช่วยเหลือโครงการนิวเคลียร์พลเรือนที่ไม่เกี่ยวกับการเสริมสมรรถนะยูเรเนียมนะคะ อาจจะราว2-3หมื่นล้านดอลลาร์
โห เยอะเหมือนกันนะครับ
ค่ะ แล้วก็อาจจะผ่อนปรนมาตรการคว่ำบาตรบางอย่าง หรือว่าปลดล็อกเงินอิหร่านที่โดนอายัดไว้ ประมาณสัก 6,000 ล้านดอลลาร์ เพื่อดึงอิหร่านกลับมาคุยกันนะคะ
ฟังดูเหมือนจะมีความคืบหน้าแต่ ทำไมอิหร่านถึงรีบออกมาปฏิเสธเลยล่ะครับว่ายังไม่มีการเจรจาแถมยัง ผ่านกฎหมายเลิกให้ความร่วมมือกับ IAEA อีก มันดูย้อนแย้งกันไหมครับ
อาจจะเป็นไปได้ทั้งสองอย่างนะคะ คือความไม่ไว้ใจระหว่างสหรัฐกับอิหร่านมันก็ลึกซึ้งมีมานานแล้วเนาะ การปฏิเสธทันทีอาจจะเป็นการแสดงท่าทีว่าอิหร่านไม่ได้ยอมง่ายๆ
ครับครับ
หรืออาจจะกำลังแบบว่า ตั้งราคารอข้อเสนอที่ดีกว่านี้จริง ๆ ก็ได้ ส่วนเรื่อง IAEA อันนั้นก็เป็นการส่งสัญญาณที่แข็งกร้าวมาก เป็นการเพิ่มแรงกดดันในการเจรจาด้วย
เข้าใจแล้วครับ มันซับซ้อนจริง
แล้วยังไม่หมดนะคะ ในขณะเดียวกันฝั่งอิสราเอล รัฐมนตรีกลาโหมก็ออกมาพูดเองเลยว่าจริงๆ น่ะอยากจะสังหารผู้นำสูงสุดคาเมเนอี แต่ไม่มีโอกาส
ๆ ฮะ จริงเหรอครับ
ค่ะ แล้วยังอ้างด้วยนะว่าสหรัฐน่ะไฟเขียวแล้ว ถ้าอิหร่านมีเรื่องนิวเคลียร์คืบหน้า ก็โจมตีได้เลย
โอ้โห นี่ก็ยิ่งตอกย้ำว่าข้างใต้มันยังร้อนระอุอยู่เลยนะครับ แม้จะมีการคุยกันอยู่ก็ตาม
ใช่ค่ะ ความตึงเครียดมันยังอยู่จริง ๆ
แล้วผลกระทบมันก็ไม่ได้อยู่แค่ตรงคู่ขัดแย้งหลักใช่ไหมครับ มันกระจายไปกว้างกว่านั้น อย่างอินเดียเนี่ยสถานการณ์นี้ทำให้เห็นจุดอ่อนชัดเลย
ใช่เลยค่ะ อินเดียนี่เห็นชัดเลยทั้งเรื่องต้องพึ่งพาน้ำมันที่ส่งผ่านช่องแคบฮอร์มุส ซึ่งมันสุ่มเสี่ยงตลอดเวลา
ครับ แล้วก็เรื่องอาวุธที่ก็พึ่งทั้งรัสเซียทั้งอิสราเอล
ถูกต้องค่ะ และสถานการณ์นี้กลายเป็นตัวเร่งสำคัญเลยนะ ที่ทำให้อินเดียต้องรีบพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศตัวเองอย่างจริงจังเลย
อ๋อ เช่นอะไรบ้างครับ
ก็เห็นชัดๆ ก็โครงการคูชา ที่เป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศของตัวเอง หรือบริษัทอย่าง Bharat Electronics นี้ก็ถูกมองว่าจะได้ประโยชน์ อินเดียเองก็ตั้งเป้าจะส่งออกอาวุธเพิ่มขึ้นด้วย มันคือการปรับตัวเพื่อลดความเสี่ยงระยะยาวนะคะ
เป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเหมือนกันนะครับเนี่ย
ประมาณนั้นเลยค่ะ
ขณะเดียวกันในสหรัฐเองก็มีความเคลื่อนไหวภายในเหมือนกัน มีข่าวว่า ICE หน่วยงานตรวจคนเข้าเมือง จับกุมชาวอิหร่านเพิ่มขึ้นเยอะเลยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
อ๋อ อันนี้เพราะความกังวลเรื่องการตอบโต้ หรือที่เรียกว่า sleeper cells ใช่ไหมคะ หลังจากการโจมตีของสหรัฐ
ใช่ครับ ตามรายงานเป็นแบบนั้นเลย มันก็สะท้อนว่าความขัดแย้งระหว่างประเทศ มันส่งผลถึงข้างในด้วย
แน่นอนค่ะ แล้วประเด็นที่ยังเป็นศูนย์กลางของเรื่องทั้งหมด แล้วก็ยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ก็คือเรื่องโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านนี่แหละค่ะ
ครับ เรื่องความเสียหายนี้ข้อมูลขัดกันสุดๆเลย สหรัฐบอกว่าเสียหายหนัก โครงการช้าไปหลายปี
แต่อิหร่านก็ยืนยันว่าไม่เท่าไรหรอก เสียหายเล็กน้อย แล้วก็จะเดินหน้าต่อ
แล้วการที่อิหร่านลดระดับความร่วมมือกับ IAEA อีก ยิ่งทำให้การตรวจสอบมันยากขึ้นไปอีกนะครับ
ใช่ค่ะ ถึงแม้สหรัฐจะพยายามเสนอไอเดียเรื่องโครงการนิวเคลียร์พลเรือน ที่ไม่เกี่ยวกับการเสริมสมรรถนะยูเรเนียมก็ตามนะ
ครับ และยังมีข้อมูลจาก IAEA เองที่บอกว่า อิหร่านอาจจะย้ายยูเรเนียมเสริมสมรรถนะสูงออกไปแล้ว ก่อนที่จะโดนโจมตีซะอีก
นั่นล่ะค่ะ มันยิ่งทำให้สถานการณ์มัน <tsk> อื้อหือซับซ้อนเข้าไปใหญ่ ประเด็นนิวเคลียร์เลยยังเป็นปมปัญหาใหญ่ที่หาความชัดเจนได้ยากจริง ๆ แล้วก็เป็นตัวแปรสำคัญของความตึงเครียดในอนาคตเลยค่ะ
โอเคครับ งั้นสรุปจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดวันนี้เนี่ย ก็พอจะเห็นภาพชัดขึ้นนะครับว่าสถานการณ์มันยังไม่นิ่งเลย ยังเปราะบางมาก
ค่ะ มีทั้งเรื่องที่ต่างฝ่ายต่างอ้างชัยชนะสวนทางกัน
ครับ การทูตลับๆที่ก็ทำไปแต่ข้างนอกก็ยังพูดจาแข็งกร้าวใส่กัน
ประเด็นนิวเคลียร์ที่ยังคลุมเครือมาก
แล้วก็ผลกระทบที่กระจายไปทั่วเลยทั้งภูมิภาคทั้งโลก
ใช่ค่ะ สถานการณ์มันยังผันผวนมาก การหยุดยิงนี่อาจจะแค่พักรบชั่วคราวหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเจรจาจริง ๆ ก็ได้
แต่ก็มีความเสี่ยงเหมือนกันใช่ไหมครับ
มีสิคะ ด้วยความไม่ไว้ใจที่มันฝังรากลึก แล้วก็การกระทำที่มันดูขัดแย้งกันเองเนี่ย มันก็มีความเสี่ยงสูงที่สถานการณ์อาจจะพลิกไปในทางที่อันตรายกว่าเดิมได้ตลอดเวลา ต้องตามติดๆเลยค่ะ
ครับผม คำถามสุดท้ายที่น่าชวนคิดทิ้งท้ายก็คือ ไอ้สัญญาณต่างๆ ที่เราเห็นเนี่ย ทั้งหยุดยิง ทั้งคุยลับๆ แต่ก็ยังมีท่าทีแข็งกร้าวขัดแย้งกันอยู่ มันกำลังบอกอะไรเรากันแน่ครับ
อืม นั่นสินะคะ
เป็นแค่การสงบศึกชั่วคราวเพื่อรอจังหวะใหม่ หรือว่ามันกำลังนำเราไปสู่บทใหม่ของความขัดแย้งในภูมิภาค ที่มันอาจจะซับซ้อนแล้วก็คาดเดายากยิ่งกว่าเดิมกันแน่ อันนี้น่าคิดตามจริง ๆ ครับ